สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวหม่องกะพามาไฮ่มานาเจ้าของเนาะพี่น้องค่ะ กะพอดีฝนตกค่ะ ก็เลยสิว่าสิมาเบิ่งเห็ด ว่าสิมีสิหมานบ่ค่ะ ไปลุ้นนำสาวหม่องเด้อค่ะ อันนี้ป่าส่วนโตเด้อพี่น้องป่านาเจ้าของเด้อค่ะ ที่สาวหม่องจ่งไว้อนุรักษ์ป่าไว้ค่ะ เพิ่นมีต้นจิกต้นหังต้นนี้หยังหลากหลายค่ะ แล้วก็สาวหม่องก็เอาต้นไม้มาปลูกเสริมอีกให้ต้นไม้หนาแน่นรักโลกรักบรรยากาศรักธรรมชาติค่ะ เพราะว่าสาวหม่องเป็นคนมักเก็บเห็ดอยู่แล้วพี่น้อง นี่ค่ะ สาวหม่องก็แบ่งเป็นไร่นาแบ่งเป็นสวนเกษตรผสมหลายอย่างแล้วก็แบ่งเป็นป่าไม้พอดีเฮามีป่าไม้อยู่แล้วเฮาก็บ่อยากสูญเสียไป เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศเวลาเฮามาไร่มานาเฮามาชมสวนชมหยังไปเฮาก็ได้มีฮ่มไม้เซาค่ะ ฝั่งนั้นเป็นบ้านสวนเด้อค่ะ ที่ปลูกผลไม้ขุดสา นี่ ฝั่งนี้ที่สาวหม่องปลูกไม้เด้อค่ะ ต้นยางนาสาวหม่องก็ปลูกเสริมไว้อีกเด้อค่ะ บ่ได้ทิ้ง เดียวดายเด้ แบบปลูกเสริมมาอีกค่ะ พอดีเฮ็ดข้าวมันบ่ได้ข้าวกะพอดีมีที่ทางกะพอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พี่น้องสาวหม่องก็เอาต้นยางนามาปลูก ปลูกหลังสวนค่ะ นี่ปลูกไว้อีกปลูกไว้หลังบ้านสวนค่ะ นี่ หลายต้นอยู่ค่ะ ฟังเบิ่งอีกปีสองปีเพิ่นก็สิใหญ่เป็นพุ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่าง แต่ช่วงนี้ก็บ่ทันได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างดอกเพราะว่าเพิ่งปลูกใหม่ค่ะ พอดีเพิ่นก็มีต้นจิก นี่ต้นเต็งนี่บ้านสาวหม่องเอิ้นต้นจิกเด้อค่ะ นี่เพิ่นก็ให้เห็ดเกิดต้นชนิดต้นไม้ชนิดนี้ให้เห็ดเกิดเด้อค่ะ มีเห็ดเกิดสาวหม่องก็เลยปลูกต้นยางอ้อมต้นจิกให้ต้นจิกควบคุมเชื้อเห็ดกระจายทั่วป่า ที่นะคะ นี่ค่ะ แถวนี้ละปลูกไม้ อันหม่องนี้ก็หว่านข้าวอยู่ค่ะ พอดีต้นยางบ่ทันได้ใหญ่ก็เลยเอาข้าวมาหว่านข้าวเหนียวเด้อค่ะนี่หว่านตามร่องเพิ่นไป แบบบ่ได้แช่น้ำดอกพี่น้องแบบ หว่านไปพอได้คุ้มหญ้าคุ้มหยังไปแล้วก็เก็บความชุ่มชื้นไว้ให้ต้นยางไหลใหญ่นำค่ะบังแดดบังหยังก็ว่ากันไปเนาะค่ะ ป่ะเดี๋ยวเราไปเก็บเลยนี่ป่าสาวหม่องปลูกต้นยางหมู่นี้ปลูกได้สิบปีแล้วพี่น้องแต่ก็ได้ส่ำนี้ละดินบ่ค่อยดีปานใด นี่ค่ะ ไต่ห่มยางห่มหยัง เป็นป่าใหม่อยู่แล้วค่ะป่ะเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ ช่วงนี้ใบไม้มันก็หล่นหกอยู่เมื่อวานนี่ฝนตกแฮงตกแต่ในนาดีดี ทุกเที่ยตกอยู่กับบ้านค่ะอยู่ทงอยู่ทาบ่ตก อันนี้ว่านเขาแล้วตกอยู่น้ำไฮ่นานี่ดีค่ะ เป็นเห็ดน้ำหมากเด้อค่ะ ช่วงนี้ เห็ดอื่นกะ บ่ทันได้เห็น ช่วงนี้เป็นเห็ดน้ำหมากกับเห็ดเผิ่ง นี่เห็ดน้ำหมาก ค่ะ เกิดเองเด้อ ซื้อต้นยางมาแบบบ่ได้ใส่เสื้อเห็ดเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าต้นตระกูลนี้เพิ่นมีเห็ดอยู่แล้วค่ะ เพิ่นเกิดเห็ดเองอยู่แล้ว เก็บพอไปแกง เดี๋ยวเบิ่งก่อน ต้องต้องเปิดเบิ่งดีๆ อุ้ย ดอกนี้สูแล้วค่ะ โอ้ ได้อยู่ โอ้ สูแล้วพี่น้องบ่ได้ดอก ปลูกไว้เพิ่นเป็นเสียต่อไป สาวหมองบ่ได้หาไม้หาหยังมาเคลียร์ตัวนี้ โอ้ นี่เด้ดอกจูมเพิ่น ดอกจูม นี่ค่ะ ดอกจูมเพิ่นแกงหวานอยู่เด้ โอ้ย โอ้ บ่ได้ดอกเป็นเสียแล้ว ปลูกไว้นี่ล่ะ เพราะว่ายังไงมันก็อยู่นาเรา เขาได้เก็บกินตลอดค่ะ สาวหมองพยายามจิบ่ค่อยเคลียร์ให้เพิ่นออกคักๆก่อนค่ะ ค่อยจิเคลียร์ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปไอ้ มุนดอกจูมเพิ่นอีก ออกหลายดอกอยู่เด้อค่ะ แต่สาวหมองบ่ได้มาเก็บเนี่ยนี่ดูนะ เป็นเสื้อลา นี่เห็ดน้ำหมากแกงหอมดี นี่ล่ะเป็นเห็ดน้ำหมากแบบเห็ดตะเก้านะคะ แกงหอมกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เด้อค่ะ เห็ดชนิดนี้นี่ แซ่บค่ะ ไป ใส่ตะกร้าเรา ส่วนมากเห็ดเพิ่นจะเกิดอยู่กับร่องเนี่ยค่ะ ร่องเพิ่นมันซุ่ม นี่ ปลูกไว้คืนค่ะ ให้เพิ่นเกิด นี่ดอกจูม นั่งเก็บสบายค่ะ บ่ต้องคิดว่าไผสิมาญาดเด้อนาเจ้าของพี่น้อง นางคันมันออกหลายนางเก็บอยู่เบิดมือก็ได้ค่ะ นี่ละผลของการที่เฮาปลูกป่าไว้ มีป่าอยู่แล้ว หม่องใดบ่เป็นป่าสาวหม่องกะแบ่งเทิงหัวคะน้า ปลูกเทิงฟางสาฟางสางก็ออกคือกันได้ค่ะ เห็ดน้ำหมากมื้อนี้ สาวหม่องปลูกแล้วได้ผลแล้วค่ะ แต่ช่วงนี้เพิ่นบ่ทันได้เกิด ปลูกออกเทิงฟางสาดีดีค่ะ เห็ดน้ำหมากได้เก็บ แกงกินเรื่อยอยู่ค่ะ แต่ส่วนมากสาวหม่องสิบ่ค่อยได้ถ่ายลง ถ่ายลงแต่ป่านี่ค่ะ เทิงฟางสาสาวหม่องก็บ่ค่อยได้ถ่ายปานใด นี่ มดแดงก็หลายหลายค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย โอ้ย มดแดงกัด มดแดงหลายค่ะ กินได้อยู่ค่ะ ดอกเพิ่นเหี่ยวๆเพิ่นใบไม้ปกไว้ฝนบ่ถืกค่ะ บงแมงบงกือกินค่ะ โอ้ยให้เพิ่นกินซะเอา เอาบ่เอาดอกเอาปกไว้ ให้เพิ่นได้แพร่พันธุ์ต่อ เพิ่นกินเพิ่นก็ไปขี้เพิ่นก็น้ำเสียเห็ดปล่อยไปทั่วป่าเห็ดเฮาเนี่ยละพี่น้อง แมงบงกือ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ ต้นหนึ่งมดแดงก็หลายหลายค่ะ มดแดงจะว่ามาแต่ไส เห็นว่าซ้ำนี้กับได้แกงเด้ ได้แกงน้อยนึงเก่าไปหยังเนาะค่ะพี่น้องเพราะที่อยู่ได้กินนี่ค่ะ เดี๋ยวช่วงเพิ่นออกหลายเพิ่นก็ออกหลายดอก เคลียร์น้อยๆหม่องใดพอเคลียร์ก็เคลียร์หม่องใดบ่พอเคลียร์ก็บ่เคลียร์ดอกค่ะ เคลียร์แบบเห็นเห็ดแล้วค่อยเคลียร์ค่ะ เขาบ่ได้เคลียร์มัวทั่วไปเด้พี่น้องถ้าเห็นเห็ดแล้วค่อยเคลียร์ หลายดอกอยู่มันเกิดอยู่ยุ่มนี่ เพิ่นเกิดอยู่ยุ่มนี่ค่ะ บงขี้กือว่าท่านได้กินดอกคอเด้ออันนี้ดอกสดๆดอกบ่ใหญ่ปานใดเป็นเห็ดน้ำหมาก น้อย เห็ดน้ำหมากแดงน้อยค่ะ ดอกนี้เพิ่นสูแล้วนี่พี่น้องนี่ ดอกสูแล้ว นี่ค่ะดอกหนึ่ง สองดอก โอ้หาไปหามาก็สิได้แกงอีหลีตัวค่ะ โอ้ยุงก็หลายมดแดงก็หลายค่ะ สองดอกอยู่นี่ อุ๊ยเคลียร์เห็ดดอกนี้ฟงดงพี่น้องบ่เห็นค่ะเคลียร์ออกจากใบไม้ฟงดงไปว่างั้น เคลียร์พอหอมปากหอมคอค่ะ โอ้ ดอกนี่ อยู่ใต้ต้นโกนี่ค่ะอึบนี่ จุขานไว้หม่องเก่า เคลียร์เปิดอันหนาดินออกจักน้อยให้น้ำฝนซึมเข้าลงดินพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิบ่ซุ่ม ฝนตกบ่ทันได้แห้งปานใด นี่ค่ะยุ่มหนึ่ง โอ้มดแดงใต้เต็มอยู่พุ่นนะคะ ถ้าเราบ่มาเก็บมื้อนี้เพิ่นก็สิสูค่ะฝนตกใส่แต่ก็กินได้อยู่ค่ะดอกแข็งอยู่ อึบ ดอกยังแข็งอยู่เด้อค่ะ เห็ดน้ำหมากมันบานเห็ดบานๆเฮานี่ล่ะ นี่ค่ะ มดแดงดอกแข็งอยู่ค่ะ สาวหม่องก็มานะทุกมือเด้ค่ะแต่ว่าบ่ได้ย่างมาเบิ่งจักเที่ยบ่ฮู้ว่าเห็ดออกด้วยซ้ำพอดีมื้อเช้านี้ย่างมาเบิ่งข้าวโพดค่ะก็เลยแวะเข้าป่ามุมนี้ ก็เลยเห็นเอ้าดอกเห็ดต้นนั้นซั่นดอกก็เลย ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพอดีเลย มาเก็บเห็ดไปนำกันเลยค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง พุ่นน่ะได้หลายเติบอยู่เด้อค่ะได้แกงเอาเจาะหนึ่งพุ่นเด้อล่ะค่ะนะ แถวนี้ใบไม้มันหนาค่ะ ใบไม้หนาลางเทื่อเห็ดก็บ่ออกบ่ได้ค่ะใบไม้ทับถมกันหนาเกิน ถ้าต้องเปิดช่องให้เพิ่น ได้มีอากาศเนี่ยค่ะ นี่ มันก็ออกทั่วไปนั่นล่ะให้แต่ว่าปลูกต้นยางหม่องใดปีใดปีหนึ่งมันต้องออกเกณฑ์ใดแล้วค่ะคือจังเซาหม่องอันเก็บอยู่นี่ล่ะ ก็บ่ได้ใส่เสื้อเห็ดเด้พี่น้องเอามาปลูกเลยเพิ่นก็เกิดเอง เกิดก็เกิดใต้ต้นยางที่เขาปลูกนั่นล่ะค่ะนี่นี่ นี่ ต้นยางเลยล่ะค่ะที่สมองเก็บมาเนี่ยทิวต้นยางเลยล่ะค่ะว่ามีต้นไม้อื่นเด้ ต้นยางเนี่ยค่ะนี่ไต่ห่มยางเนี่ยค่ะ มันก็ออกแถวนี้ล่ะเขาก็เก็บได้กินทุกปี ปีออกหลายปีออกน้อย ปีฝนดีแน่ปีฝนบ่ดีแล้วแต่กันไป อุ้ยสาวหม่องตีดอกเห็ดหมุนโอ้ยเสียดายเลยเดี๋ยวละ ใส่ละดอกอันที่ของหัน เอ้าก็เห็นแต่กีบดอกแต่ตัวดอกมันไปใส่ค่ะ หาไม่เห็น นี่ค่ะดอกจูมหนึ่ง โอ้ยแดดแดดกระซ่องแล้วค่ะสาวหมองมาหาสวยๆหาตอนสายๆอึบอุ้ย หลุดมือ นี่ค่ะหลายดอกเติบอยู่นี่ นี่ดอกหนึ่งนะทั้งนั้นนะดอกหนึ่งค่ะนะเห็นว่ายมหนึ่ง แล้วก็ทั้งนี้ค่ะ นี่ นี่เก็บไปเลยค่ะนาเฮาสำบายค่ะปลูกต้นยาง ปลูกต้นยางเด้อพี่น้องไผมีที่ว่างก็ปลูกไว้เด้อค่ะ ปลูกหลายปลูกน้อยก็ขอแต่ให้ปลูกค่ะให้เป็นบรรยากาศ ให้นาเฮา ไว้แต่อยู่โฮมไว้แต่กินเห็ดค่ะ มองได้เป็นที่ว่างเปล่าบ่ได้ใช้ประโยชน์ก็ซื้อต้นยางมาปลูกถิ่มไว้เด้อช่วงหน้าฝน ถ้าหมองก็ซื้อปลูกไว้ ก็ได้หลายต้นอยู่ค่ะ ก็เป็นป่า ป่าย่อมๆหนึ่งพุ่นละ นี่ค่ะ นี่ค่ะเบิ้งดีๆเฮาสิบ่เห็นเพราะว่าเพิ่นสีคือใบไม้ค่ะนี่เปิดขึ้นมาเฮาก็เห็นเลยใบไม้ตุนๆขึ้นโอ้ยหามวน อยู่นาเจ้าของเด้อค่ะ นี่นี่ใบไม้ตุนๆขึ้นจังซี่ค่ะ แม่นเด้อเด้อ นี่ค่ะ นี่ใบไม้ตุนๆขึ้นนี่แม่นอีหลีนะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ หลายดอกอยู่เด้อค่ะพุ่นน่ะ เดี๋ยวเด็ด ขาใส่ขึ้น นี่ค่ะ ฝนตกใส่อาจสิดอกบ่งามเด้อพี่น้องบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาสาวหม่องถ่ายมือหนึ่งเก็บมือหนึ่งเด้อค่ะอาจสิบ่ สะดวกปานใดขอโทษขออภัยเด้อค่ะ หาไปเรื่อยๆก็สิได้แกงเด้อค่ะนี่ นี่เห็นดอกจูมจูมหนึ่ง สองจุ่ม นี่ค่ะ ดอกนี้เห็ดน้ำหมากง่ายเด้อเนี่ย นี่ค่ะโบกไว้อะ แล้วเพิ่นก็เกิดอีกค่ะ นี่ดอกจูม งามๆเลยค่ะ โอ้ เกิด ยุ่มหนึ่งค่ะ เคลียร์ก่อนพี่น้องเห็นเราเคยเคลียร์ได้ค่ะ สาวหม่องบ่ได้เคลียร์เปื้อเปิ้น เพราะว่าเพิ่นอุ้ย ดอกนี่ ถือ เกือบจะสูแล้วค่ะ โอ้ยขอเด้อบงกือเออ เออ ขอเด้อ ขอกับแมงบงกือค่ะพี่น้อง เพราะว่าบงกือไอ้เพิ่นมากินก้อนแล้ว มาอยู่นี่อยู่ใต้ห่มไม้ดอกจูบน้อยๆนะแน่ๆนะก็เกิดแซวอยู่เนี่ยค่ะ โอ้ยดอกนี้เพิ่นสูแล้วค่ะปกไว้ก่อนเอามากินมากินอันนี้เด้อบงกือเด้ออยู่ไกลนี่ละเอา เพราะว่าไอ้หลังเทียก็บ่ได้มาเก็บเพิ่นก็สูไปแน่อยู่ก็เป็นเสือต่อไป แต่ว่าต้นยางเพิ่นก็มีเสือเห็ดอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ละดอกนึงแวบๆสมองเคี้ยกระเด็นเนี่ยนี่ค่ะ เห็นหลายดอกอยู่ โอ้ยเห็ด เห็ดหลายดอกอยู่นะคะ นี่ เพิ่งใหม่ๆขึ้นนี่ค่ะ ได้แกงอีหลีแล้วพี่น้องเห็ดหลายดอกอยู่นี่ นี่โอ้ย หาไปหามาจะได้เครื่องกระต่ายหรือตัวเนี่ยค่ะ นี่เห็นใบไม้ตุนๆขึ้นยังสี่นี่แมนอีหลีเด้อค่ะนี่ น่ะแมนอีหลีเห็นบ่นี่พี่น้องท้องดอกคุณเด้อน่ะ เอากระตามาไกลๆ เห็นใบไม้ตุนๆขึ้นสิเนี่ยน่ะแมนอีหลีเด้อค่ะ น่ะ นี่ ปกไว้คืนถ้าเพื่อเพิ่นจะเกิดอีกอยู่ดอก ห้อยใบไม้ตูนขึ้นปกไว้ใบเดียวก็มีค่ะเด้อ นี่ นี่ค่ะดอกงมงามงามนี่ค่ะ ดอกจุ่มๆงมๆนี่ นี่ค่ะ ออกกับไตเหงาต้นยาง นี่ค่ะเหงาต้นยาง นี่ปลูกไว้ก็เกิดให้ได้กินยังสิละพี่น้องปลูกเด้อค่ะ โอ้อันนี้เป็นเชื้อ นี่ค่ะยามเพิ่นออกเพิ่นก็จะออกหลายอยู่อันนี้เพิ่นแซมเปิลก้อนค่ะ นี่ พอได้กินค่ะพุ่นน่ะโอ้ ได้หลายเกินคาดค่ะ นี่อีกบ่พี่น้องเห็นอีกอยู่ดอกนึงนี่ ก็เกิดกำลังดอกจูมขึ้นมา นี่ค่ะพี่น้องตั้งบ้านเพิ่นกะถามเข้ามาอยู่ว่าไอ้อยู่บ้านกะปลูกคือกันสาวหม่องก็บ่เห็นออกเห็ดค่ะบางเทื่อเพิ่นอาจสิบ่ทันได้เกิดเด้อพี่น้องอันนี้สาวหม่องการอมาสิบปีแล้วเด้อค่ะสิบปีได้ต้นซ้ำนี้แล้วพี่น้องเบิ่งเพราะว่าดินมันบ่ค่อยดีปานใดเพราะว่าสาวหม่องเอามาปลูกอยู่ในป่า เพิ่นซึ่งเพิ่นว่ามีต้นไม้ใหญ่หากไม้ใหญ่เพิ่นแน่นแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยปานใดเพราะว่าหากไม้ใหญ่แย่งอาหารเบิดเพิ่นก็ใหญ่ช้าค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่เป็นหยังบอกพี่น้องเพิ่นบ่ตุยค่ะเพิ่นก็ใหญ่มาเรื่อยๆรอเด้อพี่น้องจนได้ออกเห็ดพุ่นละ นี่ละค่ะนี่ละเห็ดออกอยู่หลังบ้านสวนสาวหม่อง นี่ละค่ะประมาณซ้ำนี้ละ เดี๋ยวสักมื้อนึงมันส่งออกกินได้แล้วพี่น้องเฮาอย่าอย่ายอมแพ้ค่ะเฮาต้องมีความหวังคือสาวหม่องนั่นสู้เทื่อก็บ่ออกเด้อพี่น้องแต่มาเนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งออก สองสาม ปีเนี่ยปลูกได้เจ็ดปีเพิ่งออกปีที่เจ็ดอันนี้เข้าปีที่สิบแล้วค่ะต้นยาง นี่ค่ะ เขาก็เก็บเห็ดป้าเจ้าของ ก็ได้หลายเติบอยู่เดี๋ยวสิพาไปอีกนาทงหนึ่งเด้อค่ะ ไปเบิ่งต้นยางแล้วก็ไปเบิ่งเห็ดเผิ่งน้ำค่ะว่าสิหมานพอเดี๋ยว ไปอีกนาหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง นี่สมองก็ได้มาหอดอีกนาทงหนึ่งแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เขาก็ความปงค่ะยางมาเบิ่งเขาพร้อมนี่นี่ฟังสานี่ค่ะที่สมองปลูกต้นยางไว้ ก็ใหญ่ ก็มีเห็ดออกแล้วเด้อค่ะแต่ว่าช่วงนี้มันบ่ออกเพราะว่าฝนบ่ตกฮอดนานี่ปานใด แล้วอีกอย่างหนึ่งเพิ่นอยู่เทิงฟังสาฟังเพิ่นสูงบ่ทันได้ซุ่มพอสิได้เห็ดเกิดค่ะแต่ว่าก็ได้กินแล้วเด้ช่วงเห็ดออกช่วงฝนตกชุกๆพุ่นละพี่น้องเขาสิได้ เป็นป่าอยู่เทิงฟังสาดีๆค่ะเพราะว่าฟังสาเขาก็บ่ได้ใส่ประโยชน์อีหยังเขาก็ปลูกต้นยางไว้ ถ้ากินเห็ด มันต้องออกแท้ละค่ะปลูกไว้โลดพี่น้องอย่าว่าบ่ปลูกเด้อค่ะถ้ามีที่ว่างๆแบบนี้เสียดายพื้นที่ถิ่มให้มันเป็นบรรยากาศเป็นธรรมชาตินำ ถ้าเพื่อปีใดปีหนึ่งมีเห็ดเกิดเฮาก็จะได้กินเห็ดเด้อค่ะ ไปเดี๋ยวย่างไปเบิ่งเห็ดอยู่ฟังน้ำฟังผลคนเห็ดเผิ่งค่ะ ย่างหาซองเบิ่งเห็ด กับฟังน้ำ ถ้าเพื่อเพิ่น เกิดเพิ่นเคยเกิด อุ้ยมีอีหลีแล้วพี่น้องแหนมมาก็เห็นเลยค่ะย่างมาก็เห็นเลยเนี่ย ดอกเหลืองๆนะคะเห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งเหลือง นี่ค่ะ นี่ค่ะโอ้ ดอกกำลังงามเห็ดผึ้งเหลือง นี่ดอกงามนี่ดีนี่ค่ะนี่ สมองแก้วมีดปาดเอาเด้อค่ะ อึ๊บนี่ เห็ดผึ้งขามเด้อค่ะนี่ หุ่นนั้นดอกเพิ่นใหญ่อันนี้หุ่นนี้ดอกเพิ่นบ่ปานใด ไปฟังนี่กันพี่น้องบ่ถนัด นี่ อึ๊บ เบิ่งขาเพิ่นก่อนจะปาดเอาเลยบ่ได้ดอกเพราะว่า ยานเสียเพิ่นหายค่ะเพราะว่าเพิ่นเกิดอยู่ฝั่งสาเฮาก็อยากให้ได้กินโดนๆค่ะนี่ พู้นนะ อุ้ย เห็ดดอกงาม เอามีดปาดเอา พู้นนะ เห็ดผึ้งเหลืองเดี๋ยวพี่น้องมีทั้งงาใหม่ติด ปกไว้คืนค่ะ ไป อีกสามดอกสามมองแนมเห็น อยู่น้ำฟัง อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งใต้ฝั่งน้ำวางกระตากันเด้อค่ะ นี่ เห็ดผึ้งเหลือง ดอกสวยอลาม งามๆเลยค่ะ ปนกันก็เห็ดน้ำหมากแกงนี่โอ้ยแซ่บคัก ได้เห็ดรวมหลากหลาย อันนั้นดอกน้อยๆค่ะ ดอกน้อยอยู่ในโกน โอ้ โอ้ย สุเทียเพิ่นเกิดดอกใหญ่ๆเด้พี่น้องแต่ว่าช่วงช่วงนี้คือเกิดดอกน้อยก็บ่จัก คือเพิ่นทันได้บานเต็มที่คือจั่งใด นี่ค่ะ เนี่ย อึบโอ้ยพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ค่ะ อึบนี่ อยู่ในหลืบนะคะ ไปบัดนี้ มีซ้ำนี้ละ เพราะว่าเพิ่นเกิดแต่หมองนี้ค่ะ เกิดแต่ฟังไอ้ฟังนี่โฮมแถวนี้ นี่เพิ่นเกิดอยุดรอต่อไม้ตายนี่ค่ะ นี่อยู่โฮมแถวนี้ค่ะนี่หมองต่อนี่เลยค่ะพี่น้องนี่ คลิปนี้สาวหม่องกาขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะก็ฝากไว้นำเด้อค่ะ ช่องสาวหม่อง นี่ ได้เห็ด ได้แกง เห็ดแกงก็พออิ่มอยู่ค่ะพี่น้องนี่ แกงสวยๆค่ะ โอ้ได้เห็ดดีเห็ดแซ่บแกง แกงหวานคักเลยเนี่ยค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ ปิดคลิปไปกับเห็ดดอกสวยๆแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ